ความจริงแบบนี้ผมก็เล่นมาสักพักแต่ไม่รู้จะอัดอะไรลงนะทุกคน คือสนุกยังไงนะครับ ดูจากบ้านผมก็แค่ 3 ชั้นน่ะ นี่ rebirth ไปมากกว่า 16 ครั้ง เป็นไง ซึ่งตอนนี้นะทุกคนเขาจะมีอีเวนต์ UFO และผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า UFO เนี่ยเขาจะมาแบบทุกๆกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีนะครับ แต่เขามีป้ายบอกนะทุกคน แล้วก็สำหรับป้ายข้างบนเนี่ยที่เป็นนาทีเนี่ยก็คือเขาจะมีตัวแบบระดับสูงที่สุดมั้งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นแบบ UFO มากกว่านะทุกคนนี่ครับ มี spin ให้สุ่มด้วยนะ ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นแบบเนี่ยทุกคนเหมือนสารกัมมันตรังสีอะไรพวกเนี้ยเขาจะเริ่มแล้ว ยังไงก็ฝากกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราเปิด speed ก่อนนะ speed ของผมอยู่ที่ 290 ผมพร้อมวิ่งแล้วครับ นี่มาแล้วเล่นยังไงอะนะครับ มีเหรียญตกมา โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมต้องเดินช้าๆป่ะทุกคน เราจะเก็บเหรียญเพื่อแบบไป spin นะโอ้โห เดินช้าเกินก็ไม่ได้กินเลยเอ้ยเรียบร้อยครับ เอ้ยนี่อะไรอะทุกคน ฮู้เดี๋ยวโอ้ยมีคลื่นแบบ UFO ด้วยขอดูหน่อยหน้าตาเป็นไง โอ้แต่ว่าช้านะ คืออะไรทุกคน อันนั้นแต่ผมเก็บแล้วไม่ได้นะ black hole ต้องมีbrainrot 3ตัวใส่ เดี๋ยวนะ เราต้องหิ้ว brainrot เหรอทุกคน หรือว่าผมลองดีไหมอ่ะเดี๋ยวผมหยิบไปเลยเนี่ยครับตัวพวกนี้ ลองดูหน่อยว่า black hole ทำอะไรได้เฮ้ยทำไมมีกำแพงร้าวตรงเนี้ยทุบไม่ได้เหรอ ใช่ไหม อันนี้ถูกต้องไหมครับ โอเค เดี๋ยว หามุมลงก่อน วิ่งไปใส่วิ่งไปใส่วิ่งไปใส่ โอเค อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว โอ้โหใจเย็นครับทุกคน โอเค น่าจะได้แล้วช็อตนี้ปุ๊บ แล้วครับ60ไม่ใช่60 600ทีทุกคน อ่ะ ผมกดไปแล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้น ต้องใช้เวลาหรือเปล่า ขึ้นมารัวจัดทุกคน ผมไปดูใกล้ๆไม่ได้เลย เราอยู่ โอ้โห <laughs> ไม่มีโอกาสได้ไปเลย ขึ้นมารัวจัด ต่อเนื่อง ต่อเนื่องจัด 1 2 3ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย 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 มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ผมต้องรีบไปทุกคน มีเวลา30วิคืออะไรครับ มาอย่างเร็ว โอ้เดี๋ยวผมต้องเก็บเหรียญด้วยครับ ไหนไหนไหนนี่อ๋อโอ้ โหดปะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าโหดหรือเปล่านะ แต่มาแล้วครับ UFO Secret เป็นระดับ Secret ทุกคน 22B เริ่มต้นด้วย 22B เวล48 <laughs> วัยรุ่น เรามันนักตีนักทำลาย โอเคใจเย็นใจเย็น slow ไว้ก่อน ไปครับวิ่งมา กระโดดคว้ามาสวยงามทุกคนอุ้ยกล่องหน้าหน้าโดนนะ ข้างหน้าทุกคนเราเล็งไว้เลยครับ กล่องข้างหน้า ตัวพิเศษหมดเวลาแล้วทุกคน ผมว่านะน่าจะหมดแล้วโอเค ผมได้กล่องUFO Secret Lucky Box มาครับ ผมว่าเนี่ยเราต้องมาคอยเล่นตรงนี้ป่ะทุกคนที่เป็นเหมือนแบบ black hole อ่ะ เดี๋ยวเราลองสุ่ม Lucky Box ดูนะทุกคน ลองโยนดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไร Come on โอ้มองไม่เห็นเลย และเป็นโอ้โห ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะแต่ก็ ไม่เจ๋งอะพูดตามตรงอะนี่ดีกว่าเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปยัดได้ป่ะทุกคนเดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมโลเกือบหมดเลย ตัวเราไปยัดอีกดีทุกคนอันนี้ไหม เดี๋ยวเราเลือกก่อนทุกคนคือเราต้องเล่น Black Hole อ่ะช่วงเนี้ย แต่ตัวผมไม่ค่อยแลอ่ะยัดนี่ดีกว่า แล้วก็มีตัวอะไรยัดเข้าไปได้อีกอันนี้นี่ยัดนี่เข้าไป3ตัวเหมือนเดิมนะครับผมไม่รู้ว่าเราใส่ซ้ำไปได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ไปนะครับโอเคเตรียมพร้อมทุกคน ไปครับ Black Hole เขาน่าจะมีอ้าว โธ่หมดเวลา นะครับแล้วต่อไปก็คือเป็นอะไรอ่ะอีเวนต์อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเป็นสุ่มๆโอ้จานหมดเร็วเกินเหรียญผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยสำหรับ spin นี่ตึงสุดก็ UFO ครับทุกคนเป็นยานนะ 0.04 ออกยากจัดซึ่งเขาก็มีแบบฟิวชั่นนะทุกคนนะครับสำหรับที่บ้านเนี่ยอันเนี้ยเห็นปะเป็นแบบเครื่องใส่เข้าไปได้นะ แต่ว่าผมแบบยังไม่ค่อยได้ใส่แต่เราลองมาอัปเกรดตัวนี้ดีกว่าที่ผมเพิ่งได้มาน่าจะไม่ตึงเท่าไหร่ไหมเอาลองอัปเกรดดูนะครับ หลักที โอ้ไม่ตึงแล้วอย่างนี้1 QD นะครับเลเวลรอไป90แล้วตอนนี้ ลองเลเวล100ดูไหมทุกคนไม่รู้เงินพอเปล่าพออยู่นะครับเลเวล100ก็จะได้อยู่ที่24 QD หรอ ตัวนี้ยังเฟี้ยวกว่าอีกทุกคนต่อให้ไม่แบบติดสถานะนะก็ถือว่าเป็นแบบไม่ค่อยแรเท่าไหร่ทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เอาไปใส่ตู้ไหมเดี๋ยวนะผมเล็งก่อนตัวนี้แล้วกันเอา secret ไปใส่ตู้ดีกว่านี่รวมนี่ด้วยอัดเลเวลหน่อยไหมผมไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เราจะแบบไปใส่ตู้ฟิวชั่นการฟิวชั่นเนี่ยเขาจะนับเลเวลหรือเปล่านะโอเคใส่เลยนี่ เราต้องใส่ทั้งหมด3ตัวนะทุกคนเดี๋ยวไม่ได้หรอได้ปะโอเคได้อยู่นะครับก็จะมี เขาจะบอกชื่อนะครับว่าเราแบบใส่ตัวอะไรไปบ้างและ lucky ที่เป็นนาทีเนี่ยผมไม่แน่ใจนะคืออะไรเราต้องรอไหม หรือว่าเราใส่ไปได้เลยแต่ว่าเราสามารถกดได้เลยนะครับก็จะใช้เงินโอ้โห QI เลยอะ เราลองกดดูซิพอบ้างเงิน อ้าวพอเฉยเลยนะครับพอออกมาก็จะเป็น อ้าวใครให้ขอบคุณมากนะคนนี้เขาให้ผมมา2ตัวแล้วเนี่ย thank you thank you <laughs> เราใส่ยัดอันนี้ต่อเลยได้ปะโอ้โหแต่ตัวนี้ตึงจัดเลยเราเก็บไว้ก่อนเอาไว้ผลิตเงินนะทุกคน เอาแล้วตัวก่อนหน้านี้เอาเดี๋ยวนะแล้วตัวก่อนหน้านี้ผมหายไปไหนอะบั๊กอะเมื่อกี้ผมเก็บแล้วยังอันนี้มีคนให้ผมมานะยังไงนะทุกคนเมื่อกี้หรือเกมเขาบั๊กไหมเราต้องออกเกมปะ หรือยังไงตอนนี้ผมไม่ชัวร์นะทุกคนแล้วผมจำไม่ได้ด้วยเพราะว่ามีคนแบบ ให้ตัวนี้มาเมื่อกี้ก็เลยลืมเลยนะแต่ตัวนี้น่าจะเจ๋งกว่านี่ดีกว่าเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปดีกว่านี่เอาตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาระดับแบบสูงสุดไปใส่ตู้นะครับ เดี๋ยวหาก่อนหาอีก2ตัวก่อนแต่ไม่รู้ว่าเงินเราแบบพอหรือเปล่านะ หรือว่าตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ไปดีกว่าอ่ะแล้วก็ อันนี้แม้ถัง โอเค เดี๋ยวนะเราต้องถือกระบองก่อน ไปครับทุกคนทั้ง 3 ตัว เนี่ยแต้ม lucky เขาหายไปอีกแล้วอะ นี่เราเปิดเลยตัวนี้ใส่ไปครับ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ โอเค พอ 100 QI มับ ออกมาเป็น พี่เหมือนอันนี้อะไรทุกคน <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ไม่โหดป่ะ โอ้โห เหมือนไม่โหดอ่ะ โอ้ไม่ไหวนะอย่างนี้ต่อป่ะทุกคนต่อป่ะอีกหน่อยป่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมเหลือแต่ secret แล้วทุกคน เหมือนเขาไม่ค่อยตึงเลยครับตัวนี้ ไม่น่ามีแล้วว่า เราต้องใช้ตัวนี้ไปก่อน นี่ ไหนลองอัปเกรดดูครับ โอ้โห เงินไม่พอ ก็คือเป็นแบบ QD นะครับ เวล 98 พอไหมเงิน ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวลองอัพดูนะครับ เวล100อยู่ที่ 1116 QD แต่ QN น่าจะสูงกว่าป่ะทุกคน เนี่ย อันนี้น่าจะแบบ อ๋อ level max อยู่ที่ 125เหรอ ลองอัพอันนี้ให้เป็น level max ดูดีไหม ผมอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะเฟี้ยวกว่ากันของตัวนี้ แต่เงินเราไม่น่าพอนะครับ เรียบร้อยครับเงินหมด เราต้องฟาร์มเงินไปก่อนทุกคน rebirth ไหมผมว่าเราต้อง rebirth แล้วในการ rebirth เนี่ยเราต้องอัพ speed นะครับเขาจะมีค่ากำหนดที่ต้องการกันอัพเลย rebirth 17จัดมา อุ้ยเงินไม่หายแล้วหรอเดี๋ยวนี้ เรา speed เพิ่มนะครับ เราต้อง speed เท่าไหร่นะผมลืม ในการ rebirth เริ่มลืมแล้วทุกคน โอ้โห อัพซะเพลินเลย rebirth มาแบบรัวๆ นี่เรียบร้อยครับ rebirth 20 ตอนนี้มูลค่ารวมของผมก็คือ 93.58 QN นะครับ เพราะว่ามีคนให้ตัวนี้มานะครับ เมื่อกี้ก็เลยแบบเด้งเลยนะทุกคน ทุกคนมีมูลค่าทีมเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ผมด้วยนะทุกคน